สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสข่าวเราเท อี พี ที่หนึ่งร้อยเก้านะครับผมก็ อี พี นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็น rank Grand แต่งตัว RUOK ไปปักธงในโซนฟรีสไตล์นั่นเองนะครับซึ่ง อี พี นี้ครับก็จะใส่ชุดไปแบบนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นชุดเก่าของ RUOK นั่นเองนะครับก่อนที่เสื้อ rank จะดังนั่นเองเนาะก็เมื่อก่อน RUOK ใส่ชุดนี้นะครับก็เท่ดีนะแล้วก็วันนี้ครับไปแบบ rank Grand เช่นเคยเลยนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็วันนี้เปลี่ยนชื่อเรียบร้อยครับเป็น ยู ท็อปเช่นเคยนะครับเหมือนเดิมเลยเนาะแล้วก็วันนี้ครับอยู่ rank Grand สี่ดาวครับ หกพันเก้าร้อย นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็วันนี้ครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วยนะครับก็เป็นม่วงเชิดปังอันนี้เลยนะครับเป็นม่วงเลือดเชิดปังนะชื่อกิจกรรมโอ้โหโคตรเฟี้ยวนะครับก็เป็นชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับก็จะมีสองชุดเนาะสำหรับชุดนี้ครับเคยแจกฟรีแล้วนะครับแล้วก็มีชุดนี้เข้ามาใหม่นะครับอันนี้ก็สุ่มเริ่มต้นนะครับที่เก้าเพชรแหละนะครับแล้วก็อันนี้นะครับตอนนี้เหลือสองร้อยเก้าสิบเก้านะพี่อยากสุ่มมากเลยแต่ว่าไม่อยากให้เพชรต่ำกว่าหมื่นนะพอดีว่าไม่ค่อยเล่นตัวผู้หญิงเนี่ยนี่ก็อย่าลืมไปสุ่มกันด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ทรงผมนี่น่ารักมากเลยนะดูดิโอ้โหแหมอาหมวยอาหมวยนะฮะโอเคนะครับแล้วก็วันนี้ครับท่าทางนะครับที่พี่จะไปก็จะมีตามนี้เลยนะครับก็เหมือนเดิมนะครับนี่โจ๊ะโจ๊ะเนี่ยฮะโอ้โหขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ครับท่าทางแรงนะครับผมแล้วก็จะเป็นท่าปักธงนะครับแล้วก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนต่างๆนะครับ เอ็ม พี สี่สิบ นะ เอ เค มังกรนะครับหรือว่าเป็นพวกสกานะฮะแล้วก็ลูกซองมังกรนั่นเองนะครับก็คือครบหมดเลยนะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับ อี พี นี้ครับอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยดีกว่าไป let's go นี่ขอแอคปักธงมาหนึ่งทีนี่หล่อเท่เกินปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันนะครับดูเหมือนว่าห้องนี้ครับจะมีแบบพวกสายเติมเนาะก็ตอนนี้มีเป็นพวกลิงอยู่ด้วยนะก็มีสาวๆเยอะเลยฮะตรงนี้ครับสาวสองคนฮะชื่ออะไรกันบ้างเนี่ยคนนี้ชื่อ Lady Devil นะฮะแล้วก็คนนี้ครับชื่อเราเนี่ยเอมิลี่เออเอมิลี่แล้วก็ผู้บ่าวนะกล้ามทองนะโคตรเอานะขอให้หัวใจสาวเนี่ยแล้วกันฮะให้ทั้งคู่เลยฮะหนีเนี่ยสองสาวสองสาวเย็ดเอ้ยนี่แย่งสาวเราอะโจะใส่หน้าไปหน่อยนะกันนะฮะนี่เย็ดเย็ดเย็ดเอาว่ะทาบูย่าไหมว่ะเย็ดเค ผมยังไม่ได้เติมนะทุกคนครับเออนะครับแต่ว่าก็เท่เดี๋ยวนะขอโจะโจะหน่อยแล้วกันโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาจุดแอคปักธงแม่เดี๋ยวขอแบบแอคเอ่อโจะโจะไปอีกหนึ่งทีนะฮะทุกคนครับเดี๋ยวเราทุยเราเดี๋ยวเราขอหันหน้ามาทางนี้ดีกว่าทุกคนครับเออผมขอหันหน้ามาทางนี้เนาะแล้วก็ครับอ่ากดทัศกาทุยทัศกากับผีอะดิถ้าเอ็ม พี สี่สิบเดี๋ยวเออนะถ้า เอ็ม พี สี่สิบนะครับแล้วก็ไทยเคมังกรนี่โคตรเอาแล้วก็ตรงนู้นมีสาวอีกคนนึงนะชื่อเราเนี่ยเอ่อซาเวียป่ะชื่อ เอ็กซ์ วี นี่ซาเวียใช่ไหมอโลนวูฟเยสเคอย่างเอาฮะแล้วก็ครับสกานี่โคตรตึงเยสเอาเรื่องว่าแม่มีแต่พวกนักแข่งมาห้องนี้นะฮะโอ้โหมีแต่แค่นักแข่งนั่นเลยนะแล้วก็ตรงนู้นเขาแอคกันอยู่อ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราขอแอคข้างๆตรงนี้แล้วกันนะทุกคนเออข้างเขาเขาเนี่ยเออเนี่ยตรงหน้าเขาเนี่ยทุกคนครับแล้วก็โจโจโจมาหนึ่งทีนะทุกคนครับมาเดี๋ยวเราปักธงแอคกันดีกว่าทุกคนครับผมอยากหล่อเท่อะไรเงี้ยทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be capping like a snitch, no thoughts, no step, two hoes, ten toes, new.
แล้วก็แอคแรงแกไปหนึ่งทีนี่อย่างเอาฮะแล้วก็สกาไปหนึ่งดอกฮะแล้วก็โจโจโจต่อทุกคนครับแล้วก็โจต่อฮะโอ้โหโคตรตึงโคตรตึงบล็อกเลยนะฮะแล้วก็แอคแรงแกไปอีกหนึ่งทีนี่เอาเรื่องแล้วก็ปักธง อีกทีก็ปักต่อไม่รอแล้วนะแล้วก็พนมมือไปอีกหนึ่งดอกฮะทุกคนครับหนีแม่มี เอฟ ซี แล้วด้วยนะน้องเขารู้จักเราหรอหรือว่าไม่รู้จักอ้าโอ้มาตีหัวอีกแล้ว หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนฮะพวกตีหัวจะมาตีหัวทำไม ท็อปไม่ชอบตีหัว หยอกหยอกหยอกให้ทุกคนครับตีได้ฮะแต่ว่าอย่าตีให้มันเบลอเฮ้ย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 โอ้ ไล่ตีกันอย่างนี้เลยเหรอเอ๊ะเดี๋ยวดิจิตอลอีกนะนะเดี๋ยวดิจิตอลอีกนะ อี พี นี้นะเดี๋ยวเออแบบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลหลบไม่ทันแล้วทุกคนครับโอ้โหจะตีผมอย่างเดียวเลยทุกคนครับโอ้โหเกินไปนะเกินไปนะอย่างนี้เลยก็ปักแอคไปอีกทีอันแน่ดิจิตอลนี่หลบแบบดิจิตอลนี่เอานะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะแล้วก็แอคแรงแกนไปหนึ่งทีแล้วก็ปักธงรัวๆอ้าไม่ทันอะไรทุกคนเนี่ยโอ้โหหัวเบิ่มเลยฐานแรงแกนไม่เห็นแล้วทุกคนครับนี่ฐานแรงแกนไม่เห็นแล้วเออเกินไปนะเห็นอยู่นิดนึงไงทุกคนครับไปทุกคนผมว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแหละทุกคนครับไปผมว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวนี่ให้หัวใจสาวๆหน่อยแล้วกันฮะห้องนี้หัวโตฮะนี่ห้องหัวโตนี่น่ารักนะทุกคนครับนี่กดท่าแอคอีกหนึ่งที หล่อเท่จริงๆเลยนะโอ้โหคนมันหล่อเท่ทำอะไรมันก็หล่อเท่ฮะทุกคนครับไปทุกคนไปผมว่าเปลี่ยนห้องเดี๋ยวห้องนี้ไม่มีอะไรแหละไปทุกคนครับไปเปลี่ยนห้องกันปิ้วนี่ปุ้ม โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ในโซนกันแล้วครับดูเหมือนว่าห้องนี้คนจะเยอะเนาะแต่ก็ไม่ค่อยมีคนตึงๆเท่าไหร่นะครับมี สองสาม คนนะมีคนนี้นะครับแล้วก็คนนู้นเนี่ยเนี่ยโอ้โหแต่ว่าตกใจหน้าคนนี้เลยฮะเมื่อกี้โอ้โหโผล่ขึ้นมานะฮะขอขอโจ๊ะใส่หน้าหน่อยแล้วกันนะครับนี่สาวเอาว่ะสาวแอคอ่ะอ่ะเราแอคกับเขาหน่อยแล้วกันนะฮะอ่ะเราเอเคมก่อนไปนี่โคตรตึงบอกเลยนะฮะนี่โคตรเท่สาวแอคว่ะสาวแอคว่ะแล้วก็ลูกซองมังกรไปหนึ่งทีฮะหมีเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะนี่เยอะแค่ก็มีคนนี้เข้ามาหาเราครับชื่ออะไรเนี่ย เชอราวถูกไหมน่าจะใช่ฮะแล้วก็โจ๊ะใส่หน้าไปหน่อยแล้วกันฮะโจ๊ะโจ๊ะเจอแต่คนแอคเอาเอาเอาทำไมหรอรับไม่ได้หรอเอาจู่ๆมาด่าผมอย่างนี้เออรับไม่ได้หรอเออรับไม่ได้หรอรับไม่ได้หรอครับแล้วก็เออแอคสกาใส่หน้ามันไปทีนึงนี่ไม่มีหรือรับไม่ได้อ่ะเออเอาเอาเริ่มเริ่มสไตล์เดิมเลยดีกว่านะฮะไม่มีหรือรับไม่ได้นี่เอาดิไม่มีหรือรับไม่ได้ก็โจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแอคกันจังเอ้าก็มึงไม่มีอ่ะเออก็มึงไม่มีอ่ะเออนะฮะโอ้โห โอ้โหลองด่าคนอื่นเขาแอคไอ้ชิบหายว่าคนอื่นเขาแอคไปทั่วนะฮะนี่ผมต้องร้อนนะผมต้องร้อนนะเพราะว่าผมมาแอคฮะแล้วมันมายุนทุยมาอยู่หน้าผมนะฮะแสดงว่ามันว่าผมฮะก็ลูกซองมังกรไปอีกทีนึงนี่รวยแต่เล่นกากก็ไม่เอาอ้าวบอกตัวเองเหรอบอกตัวเองเหรอครับพี่เออเหรอครับเอ้ยเนี่ยเหรอครับพี่นี่บอกตัวเองเหรอครับพี่เออแล้วก็สกาใส่หน้ามาอีกทีนึงนี่เอาดิเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาดิ อนะฮะโอ้โหไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะก่อนแรงแกนไปทีอยากกัก อะไรวะอยากกากเหมือนอายุอะไรวะอยากกากอะไรไม่อ่านไม่ทันฮะอะไรนะอะไรนะนี่โจะโจะโจะฮะแล้วก็แอคบีหนึ่งทีนี่นะโอ้โหอายุเขาตึงนะอายุเขาตึงเขาไม่ได้ช่วยเขาไม่ได้กากนะเออปากแซบจังเอ้ยเราไม่หัวใจมันก็ขอเอเคมังกรใส่หน้าไปทีนึงครับทุกคนครับนี่ทุกคนเดี๋ยวปักธงอัดหน้าแม่งเลยดีกว่าฮะทุกคนครับมาหนึ่งสองสาม
The hell you doing? Hey, like damn, like who is she? Face real cute.
นี่เอาเรื่องนะแล้วก็โจะโจะฮะทุกคนครับโจะแล้วก็แรงแกนไปอีกหนึ่งทีนี่ไหนน้องอยู่แรงอะไรนะน้องอยู่แรงโกไว้นอนเล่นโกไว้นอนเล่นโกอ่าไว้หัวร้อนละอย่างหนึ่งหนึ่งไหมไว้ นอน แรงโกนี่หัวร้อนละอย่างหนึ่งหนึ่งไหมวะซ่านโอ้โหหัวร้อนถึงกับท้าหนึ่งหนึ่งไว้ทุกคนโอ้ยแรงโกอ่ะโอ้โหน้องแรงโกอ่ะเยดเค เยดเคเอาเรื่องนะนี่ปาดคอเอาเรื่องนะเออมีปัญญาไหมเออมีเปล่านี่มีเปล่านี่เอาดิเอากับเราเปล่าฮะเออเอากับเราเปล่าฮะไอ้นมไอ้นมเออเอาดิสาวเราอยู่ข้างสาวนะทุกคนนะหนีไอ้หนุ่มยังคงวะอายุเคปลอม <laughs> ว่าซานก็ก็ปลอมอยู่แล้วครับก็ปลอมครับก็ปลอมอยู่แล้วครับ พี่เอ้ครับพี่นี่เนี่ยครับพี่เอาพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยอ่านี่ครับพี่ก็ปลอมอยู่แล้วครับพี่เมื่อกี้ท้าผมอะไรนะเมื่อกี้ท้าผมหนึ่งหนึ่งอ๋อเดี๋ยวถามก่อนอ่า เมื่อกี้ท้าผมหนึ่งหนึ่ง อ่าท้าผมอะไรนะเอออย่างนี้ดีกว่าทุกคนนะเออเมื่อกี้ท้าผมอะไรนะแล้วก็ปักธงอีกทีนึงนี่เอาดิปักรัวๆปักธงแล้วไงกูจะปักหน้ามึง <laughs> มันมาด้วยกันปะเนี่ยสองตัวเนี้ยมาด้วยกันปะเนี่ยอ่ะไม่รู้นะเออเหอเยเกเอาเรื่องท็อปชื่อเล่นไก่วะซานโอ้โห โอ้โหโอ้โหผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วเออผมไม่ไหวแล้วนี่เอาเรื่องนะเอา เรื่อง นะ นี่เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะนี่เอาดิเอาไปหนึ่งดอกแล้วก็ปักธงอีกหนึ่งทีนี่เอานะ หัวร้อนนั่นหนึ่งหนึ่งไหม <laughs> ก็มาดิครับอ่ะ add เลย add เลยอ่ะ add เลยอย่างนี้ add เลยฮะ add เลยอ้าวสวยครับพี่สวยครับพี่เอ่อเดี๋ยวโดนไก่ตบนี่โดนไก่ตบมันบอกผมไก่ไงเมื่อกี้เออเดี๋ยวโดนมาดิมาดิ <laughs> เอาดิก็มาดิครับนี่มาดิ เย็ดเคปาดคอว่ะเอาเรื่องนะนี่ ปักธงอัดหน้าไปอีกหนึ่งทีนี่เอาดิเอาไงครับพี่ฮะพี่จะเอาไงกับผมฮะ ส่งเพื่อนแบกโอ้โหเฮ้ยไอ้มามันมาด้วยกันปะเนี่ยอะไอ้ผู้สาวคนนี้ชื่ออะไรวะเนี่ยนะไม่รู้ฮะช่างมันนะฮะนี่ปักอีกหนึ่งทีนี่ปักอีกหนึ่งทีนี่ปักอีกหนึ่งทีฮะแล้วก็ แรงแกไปอีกหนึ่งดอกฮะเออ อิสกอย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าผู้สาวเขาเฉยโอ้โหปากดีนะโอ้ย องครักษ์พิทักษ์กีมาอีกแล้วฮะอ่ะว่าผู้หญิงแบบนี้แบบนี้โดนเจ็ด ศูนย์เอ้ยเจ็ดศูนย์ดินะนี่ว่าผู้หญิงแบบนี้โดนเจ็ดศูนย์นะทุกคนอ่ะผมพิมพ์คำว่าผู้หญิงผิดฮะเดี๋ยวมันด่าผมอีกนะนี่อ่ะว่าผู้หญิงแบบนี้โดนนะโดนนะนี่โจโจไปทุกคนบอกว่าไปหนึ่งหนึ่งมันดีกว่านะเดี๋ยวบอกมันก่อนออกมาไอ้ไก่น้อย ได้มามาครับมาครับออกมาไก่น้อยนี่มาครับออกมาไก่น้อยเออมาทุกคนไปผมว่าไปหนึ่งหนึ่งมาดีกว่าไปทุกคนครับไป let's go นี่หล่อเท่ปึ้ม โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับตอนนี้ก็ซื้อปืนซื้อเกราะเรียบร้อยหมดแล้วนะเดี๋ยวเราไปเปิดหัวมันเลยดีกว่าทุกคนครับแหมอยากตบนะอยากตบนะปากดีนะพวกปากดีอย่างเงี้ยต้องโดนฮะ อ่าฮะ น้องๆบอกให้พี่เปลี่ยนไอวอลพี่ไม่ค่อยชอบเปลี่ยนไอวอลฮะถ้าเล่นไอวอลไหนแล้วก็จะเล่นไปเลยนะ อุ้ยไอวอลบัก โย่ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอ่ะตัวนะตัวนะ กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด โจะ โจะโจะ เฮ้ยผมอัดตัวแล้ววะ จะใส่โมโคมาทำไมผมเนี่ย <laughs> มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยฮะทุกคนครับ ตายไปซะก็ปักธงแอคซ้ำศพนี่นี่เออซ้ำศพด้วยทีหลังเราต้องซ้ำศพก่อนนะฮะปักธงอะไรเงี้ยไม่ไอ้นี่มันดำเชิงฮะโดนเปิดไปทีนึงโอ้โหร้องฮะร้องบอกเลยมีร้องมีร้อง คอมเหมือนกันนะคนนี้นะคอมเหมือนกันนะ เล่นคอมคือกันนะฮะไปทุกคน let's go ก็เมื่อกี้นะผมแอดสาวที่อยู่ในห้องมาชวนคุยไม่ใช่มาชวนคุยดิมาดูเหมือนกันนะเออนะแบบมาให้ดูความสมเพชของไอ้นี่หน่อยนะ ผมเชื่อว่าผมตึงกว่าฮะเชื่อดิผมต้องแบบผมตึงกว่าทุกคนเข้าใจไหมเข้าใจใช่เข้าใจทุยเข้าใจใช่ไหมว่าตึงกว่าทุกคน <laughs> แต่ว่า รู้สึกว่าผมจะโดนอำนาจมืดเข้าครอบงำอีกแล้วทุกคนครับ ไม่ไม่ไหวเลยนะแอดถึงครับแอดสาวมา อุ้ย อุ้ยตัว เอาว่ะเดินยิงว่ะ เดินยิงเหมือนกันว่ะ สเต็ปนี้บอกเลยว่า ตั้งไอวอลโคตรไวนะโคตรพ่อโคตรแม่ไวนะโอ้ยตั้งไม่ได้เหรอ มันตึงอยู่ได้เนี่ย อุ้ย อ้าวซ้ำศพซ้ำศพบอกเลยเม็ดเดียวรู้เหลืองนะฮะเต็มหัวนะเปิดหัวกระบาลแยกกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะทุกคนครับหล่อเท่ บอกเลยว่าหล่อเท่ไปซื้อลูกซองดีกว่าวินสองละไป let's go วินสามแล้วนี่ไม่ใช่วินสองฮะ แล้วก็ขอซื้อหมวกหน่อยแล้วกันนะเผื่อมันซื้อลูกซองมานะ แล้วก็ขอเกาะนี่อะไรแล้วกันเกาะสาม สองศูนย์ว่ะตอนนี้สองศูนย์ว่ะปากดีแล้วสองศูนย์อย่างนี้ก็ไม่เอานะมันต้องแบบตึงกว่านี้ดิแบบตึงอย่างเงี้ยแบบตึงจัดๆอย่างเงี้ยไม่ได้หรอ <laughs> ไปทุกคน let's go หล่อเท่หล่อเท่กันเลยทีเดียวเชียวฮะนี่ขอโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็โจ๊ะ <laughs> ไปทุกคนเปิดหัวมาดีกว่า มันอยู่ไหนนะ โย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  โอ้ยหัวนะหัวนะหัวไปหนึ่งเม็ดนะหัวไปหนึ่งเม็ดนะ ร้อยสี่สี่เลยทุกคนโดนไปร้อยสี่สี่ป่ะ ไม่รู้ว่าผมอ่านผิดป่ะ หุ้ยอันนี้มันตึง โผล่มาทีเนี้ย อ้าวอันนี้เม็ดเดียวอย่างนี้ก็ไม่เอานะฮะซ้ำศพเออเม็ดเดียวอย่างนี้ก็ไม่เอานะครับเฮ้ยเจ็ดศูนย์อีกแล้วเหรอฮะจะเจ็ดศูนย์อย่างนี้ไม่ได้นะโอ้โห ตึงซะเปล่านะครับเล่นในคอมตึงซะเปล่านะอัตรายิงหัวแบบว่าที่ทำไฮไลท์นะของมันผมไปดูมาเจ็ดสิบแปดสิบเลยนะแต่ว่าพอมาเล่นอย่างนี้โอ้โหผมตึงกว่าครับน้องๆไม่ไหวเลยนะครับ คนหล่อกว่าก็ต้องตึงกว่าอยู่แล้วป่ะใช่ไหมคนแบบคนหล่อแบบพี่เนี่ยหยอกหยอกหยอกไม่ได้หล่อเลย <laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุกนะฮะ โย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  แล้วผมจะไม่ดักมันหรอกจะดักสงสารมันเดี๋ยวมันร้อง เฮ้ยตั้งไม่ได้ อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะลูกซองมาว่ะ เฮ้ยตัว อุ้ย เฮ้ยหัวนะ เอาพันยาอีกแล้วเหรอ โอ้โหไม่ไหวนะพันยาอีกแล้วอ่ะ กระสุนหมดกระสุนหมด อุ้ย โอ้อัดตัวครับโอ้ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะเย้อัดตัวได้ปาดคอด้วยทุกคนโอ้เกินไปโอ้เกินไปนะโอ้เกินเกินเกินไปนะฮะอัดตัวแล้วปาดทุยเออถูกแล้วนะฮะอัดตัวแล้วปาดคออันนี้ก็ไม่เอานะฮะเออ ไปทุกคน let's go อ่า ไอวอลลืมซื้อฮะเมื่อกี้ อันนี้ขอเล่นเขาเรียกว่า wood picker หน่อยแล้วกันนะฮะทุกคนครับปืนแต๊กๆฮะ นี่แต๊กแต๊ก แต๊ก น้องๆดูพี่เล่นแบบตาลายกันไหมนะฮะ อี พี นี้ตอนแรกพี่กะว่าจะไม่หนึ่งหนึ่งเลยนะแต่ว่ามันมีหนึ่งหนึ่งมาให้ก็เลยเอาหน่อยแล้วกันนะทุกคนครับนี่ อุ้ย ย่า ตาลายไหมครับ โจะโจะโจะฮะฐานแรงแกนแอคไปให้มันหนึ่งดูหนึ่งทีฮะแล้วก็โจะต่อ ไม่โดนหัววะ อุ๊ยหลอน อุ๊ย โอ้โหโดดไปตรงๆนี่น่าเสียวฮะทุกคนครับ เฮ้ยตัวตัวตัวขอโทษขอโทษ
No, I can't trust niggas. People love what you can do for them. That's why they fuck with you. Back been stabbed so many times. I've been wrong so many times. Told them niggas meet me at
เฮ้ยตัว
line. Can't double back, can't press rewind. They can't take the pressure, but pressure make diamonds. Fighting depression, I'm serve them slow.
อุ้ย เอามันตายเอาตายคู่ แต่ผมชนะมันเฉยเลยอ่ะโอ้ มันยิงยากว่ะเมื่อกี้มันมันตึงมืออ่ะเหมือนมันรู้สึกว่าแบบว่ายังไงวะ เออเหมือนผมจะชนะมันแต่ว่ามันไม่ยอมให้ผมชนะอะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรช่างมันนะฮะปล่อยมันไปก่อนตัวหนึ่งฮะทุกคนครับถือว่าตายคู่ก็แฟร์ๆดีฮะ ไป let's go อ้าวผมจะซื้อเกาะอันเดิมทำไมวะเนี่ย <laughs> ไป let's go ทุกคนเดี๋ยวรอบนี้ขอ Desert Eagle อย่างเดียวพอเนาะ เป็น อี พี แรกเลยนะที่ตายวงพร้อมกันเนี่ยยิงยากฮะนี่มันยิงยากมันเล่นในคอมนะมันตึงนี่แหละ มันตึงมือนี่แหละไอเนี่ย แต่ผมตึงกว่าเว้ย โอ้ล็อกเป้า โอ้ล็อกเป้า โอ้เกินไปนะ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 อ่ามันชื่ออะไรวะ ลืมชื่อมันว่ะเดี๋ยวขอดูชื่อมันหน่อยแล้วกันนะชื่ออะไรวะเชอราวเนี่ยเยสเยสเค อย่างเอานะทุกคนครับเชอราววะซ่านนะฮะ นี่ ก็ขอซื้ออะไรดีลูกซองก็ได้ไป เจ็ดหนึ่งไปให้สวยๆฮะทุกคนครับเดี๋ยวหลังจาก win ที่หกเดี๋ยวผมจะตายให้มันเกมนะเพราะว่า เมื่อกี้นะครับผมได้ win มาฟรีหนึ่ง win ไงเออ ผมแบบผมมีน้ำใจนักกีฬาทุกคนครับ เอาเฮ้ย นั่นไหมแหมมีบั๊กมีบั๊กมีบั๊ก เฮ้ยไม่ตาย เฮ้ยไม่ตายเฉยเมื่อกี้เต็มหัวเลยนะเต็มหัวเลยนะไม่ตายเฉยเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เป็นอันนี้เป็นด่านที่ผมไม่ถนัดด้วยนะ เฮ้ยยิงไม่โดน ไม่ตายได้ไงวะ <laughs> โดนหัวเก้าเก้าอีกแล้วเออสงสารมันว่ะ อ่าเอาเอายาให้มันก่อนเอายายายา ยาอ่าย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 า อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงผมเฉยเอ้ยอุตส่าห์ให้ยาเรายิงเฉย ไม่ไหวเลยนะผมมีน้ำใจนักกีฬานะ นี่มันอยู่ไหนวะขอดูเชิงมันนะ มันเล่นลิ้นเนี่ยมันเล่นลิ้นเอาวะพันยาแล้ววะ เย้เท่ เอาวะ ยืนรอสเต็ปคอมแล้ววะ ไม่โดน เออวัดกันตรงนี้แหละมา นี่เขาเรียกงัดงัดสายงัด อ้าตาย อ้าว <laughs> ผมโหดกว่าครับน้องๆเออพอดีว่าตึงเกินนะหยอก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 นะหยอกหยอกหยอก หยอกเล่นหยอกเล่นนะฮะไปทุกคน let's go ต่อต่อต่อ โจ๊ะเข้าให้ โจ๊ะพรึมพรึมนะฮะเดี๋ยวเกมนี้ผมอ่าเรียกว่าไงดีเดี๋ยวผมจะไม่ไม่ไม่ตึงให้มันดีกว่านะเออนะเดี๋ยวผมจะไม่ตึงให้มันนะ ไม่อยากตึงมือให้มันนะให้มันยิงผมบ้างนะเพราะว่ารอบนั้นตายวงพร้อมกันแล้วผมได้วินมาฟรีไงแต่ว่าถ้ามันได้วินผมก็ไม่ว่าอะไรนะฮะไปทุกคน let's go จืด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 รู้สึกว่ามีความสุขแล้วชนะอีกแล้วอ่ะ เย้แค่ <laughs> อุ้ย เยสเอาว่ะมาว่ะเยสเคเล่นไก่ใส่ด้วยฮะทุกคนไม่ไม่เอาละไม่ไม่ไม่เล่นลิ้นแล้วมาผมเอาจริงแล้วมา ไม่อยากเล่นลิ้นกับมันเลยฮะทุกคนครับอ๋อโห เกินนะเกินไปนะเกินหน้าเกินตานะแม่ลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตานะเราอ่ะปล่อยให้เกมหนึ่งนี่เอาใหญ่เลยนะ <laughs> แม่เมื่อกี้ผมเดินแบบกะเดินยิงขำๆเฉยๆฮะผมไม่ได้ลากหัวมันนะเมื่อกี้กะยิงเฉยๆแบบยิงขำๆว่าห้ามยิงผมเลยเงี้ยไปเอาละเอาละ ไม่ไหวเลยนะไม่ไหวเลยนะ เฮ้ยตัวโอ้โหเอาว่ะเฮ้ย หรือว่ามันต่อให้ผมวะหกหนึ่งอะไรเงี้ยอืม มันเริ่มตึงมือขึ้นทุกวันทุกวันแล้วทุกคนครับโอ้โหตอนนี้หกสามว่ะใจผมเววเววว่ะถ้าหกเจ็ดนี่ ไม่เอานะหกเจ็ดนะหกเจ็ดไม่เอานะ ไม่หกเจ็ดไม่เอานะท็อปจะไม่แพ้นะท็อปจะไม่แพ้นะทุกคนอ่าพี่ท็อปจะไม่แพ้ให้น้องๆเห็นเด็ดขาดนะทุกคนครับแหมไม่ใช่ว่าไม่แพ้ให้เห็นดิจะไม่แพ้เลยสัก อี พี หนึ่งคอยดูเออพี่จะไม่แพ้เลยสัก อี พี เดียวนะครับ แหมถ้าพี่แพ้นี่ เรียกว่า เอ้ยเอาคำว่าท่านออกไปเลยนะท่านท็อปเอาออกไปเลยเรียกท็อปอย่างเดียวพอนะทุกคนครับ อันนี้มันจะเอาอะ มันจะเล่นลิ้นแบบนี้เหรอ เอาเฮ้ยวิ่งวิ่งค้างวิ่งค้างวิ่งค้างเอาวิ่งค้าง เอาเอาวิ่งค้างวิ่งค้างเฉย โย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 พันยาเหรอ เฮ้ยตัว เฮ้ยโอ้โหอัดตัวเฉยตัวท้ายโอ้ท้อว่ะ โอ้ขอโทษทุกคนขอโทษขอโทษ เกมนี้อัดตัวไปเกมเดียวฮะ sorry sorry ฮะทุกคนครับโอ้โห แต่มันก็แพ้ผมอยู่ดีเลยทุกคนครับ เอ้ยขอโทษแล้วกันฮะทุกคนครับเผลอไปอัดตัวฮะ เฮ้ยเหนื่อยฮะโอ้โหเป็น อี พี แรกเลยนะที่อัดตัวเกมท้ายเนี่ยโอ้โห sorry sorry ฮะทุกคนครับโอเคทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะแล้วก็ อี พี หน้านะครับอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับโอเคครับทุกคนก็สำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ซ้ำเติมไอ้นี่กันด้วยเนาะไปทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบาย โอเคครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมออกมาผมก็โดนมันด่าเลยฮะมันบอกว่าไม่ตึงหรอกมึงอ่ะอ่าก็จริงครับนี่ก็จริงครับแต่ว่านายโดนไก่ยิงนะฮะเออแต่ว่านายโดนคนไม่ตึง ยิงนะครับนี่เจ็ดสามเอาดิเออเจ็ดสามเอาดิหนึ่งดอกครับทุกคนครับเอาดิเอาดิบอกเลยว่าของจริงฮะของจริงเออแหมเขาเรียกว่าหยามอะทุกคนครับหยามหยามอ่ะเข้าใจคำว่าหยามเปล่าอ่าโดนคนไม่ตึงยิงนี่ ต้องยังไงนะ อัดตัวกูเฮ้ยตัวเดียวเองนะเฮ้ยตัวเดียวเองตัวเดียวเองนะครับพี่เอ้ยตัวเดียวเองนะครับพี่ดีของจริง <laughs> แล้วก็ร้องไห้นี่ร้องอ่ะร้องอ่ะร้องอ่ะพี่นะกวนตีนแม่งเลยฮะอ่ะพิมพ์ผิดฮะนี่ร้องอ่ะพี่นี่เอ้าอะไรเนี่ยนี่ร้องอ่ะพี่พี่ครับพี่ครับพี่ร้องจังเลยเออพี่ร้องจังเลยครับ โตยังเนี่ยนี่เอาดิใครร้องนี่ <laughs> นี่นี่เหรอไม่ร้องโอ้โหจู่ๆก็มาร้องว่าไม่ตึงอ่ะนู่นนั่นนี่เกินไปนะเกินไปนะโอ้เกินเกินเวอร์นะเวอร์นะเวอร์นะนี่ <laughs> กวนส้นตีนมันแล้วผมเนี่ยโอ้โหนี่แล้วก็ครับอ่าบอกว่าตัวเอ้ยบอกว่าคนอื่นดิบอกว่าคนอื่นไม่ตึงแต่ตัวเองนี่เดี๋ยวพิมพ์ผิดนะตัวเองแพ้นี่เอาดิก็โตเอามึงเอาว่าซ่านโอ้โหเกินเกินนะอ่างั้นพี่ก็แพ้เด็กงั้นพี่ก็แพ้เด็กนะครับเออ <laughs> วัดสตีนที่ผายเอาดิเอาดิมันจะเถียงผมอยากว่ายังไงวะทุกคนว่าให้แพ้เด็กดิกวนส้นตีนแม่งเลยว่าให้แพ้เด็กอ้าวกูแค่ดูเชิง <laughs> โอ้เกินเกินไปนะ โอเวอร์นะเวอร์นะเวอร์นะร้องแบบนี้ร้องแบบนี้อ่ะนี่ร้องแบบนี้อ่ะอืมไม่ไหวนะอืม <laughs> กวนส้นตีนแล้ววายพี่แพ้เด็กครับ Y Y แล้วก็ S อะไร S H E ไหม H E อ่า R O U N D O U N D ว่าเชอราวแพ้เด็กนี่ว่าเชอราวแพ้เด็กอ่ะดิเอาชื่อมามามาเล่นเลยทุกคนฮะแล้วทำไมหรอวายแพ้เด็กอะครับวายก็แพ้เด็กอะครับอีอีนี่อะครับอีอีนี่กวนส้นตีนนะทุกคนผมบอกเลยอีอี <laughs> ร้อนอ่ะก็ชนะอะไรหรอชนะยังไงหรอครับนี่ชนะยังไงหรอครับดูด้วย <laughs> มันกวนส้นตีนจริงๆนะทุกคนครับไม่ไหวนะร้องแบบนี้อ่ะนี่นะไม่ไหวแล้วแบบนี้ไปแล้วก็พิมพ์อย่างนี้ดีกว่าไปละไปละอ่ะไปละนะครับพี่แพ้เด็กเจ็ดสาม <laughs> บ๊ายบายไอ้ไก่น้อยเออบ๊ายบายไก่น้อยนี่ไปแล้วไม่คุยกับเด็กแล้ว <laughs> บ๊ายบายไก่น้อย <laughs> ไปทุกคนประมาณนี้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ครับบ๊ายบายครับผมรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบาย